แมลงอาศัยอยู่ทั่วไปในอากาศบนดินใต้ดิน และในน้ำ แมลงที่เชื่องช้านี้คือด้วงชนิดเดียวที่ว่ายน้ำได้ครับ ภายใต้ลำตัวที่ดูเหมือนเหล็กวาววับนี้มีปีกคู่หนึ่งและข้างใต้นั้นมีขาอ้วน6ข้างด้วย มันสามารถบินและเดินได้แต่เห็นได้ชัดว่ามันชอบไปไปมาๆในบ่อโคลน <laughs> เหมือนฮิปโปโปเตมัสแห่งโลกแมลงนั่นแหละครับ ด้วยความที่ไม่ใช่แมลงในน้ำที่ชอบสื่อสารนักมันจึงทำตัวสบายๆจนกว่าพร้อมจะเคลื่อนไหว และเมื่อมันเคลื่อนไหว น้องๆก็จะรู้ว่าทำไมคนชอบเรียกด้วงชนิดนี้ว่า เวอร์ลิกิก ด้วยขาหลังที่เหมือนพายที่โบกได้60 ครั้งต่อวินาทีนะครับมันจึงแล่นไปบนน้ำดุจเรือเร็วจิ๋วสีดำ แม้ว่าเส้นทางของมันนั้นอาจดูไร้ทิศทางบ้างแต่ความปั่นป่วนนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่ง คาดกันว่าพวกมันมารวมกันและก็ว่ายวนเวียนไปมาแบบแปลกๆนี้เพื่อทำให้นักล่าสับสนครับ ศัตรูของมันคงต้องทำงานหนักจึงจะตามพวกมันทัน แต่หากผู้จู่โจมตาไวเข้าใกล้มากพอที่จะคุกคามได้แล้วก็ คุณเวอร์ลี่กิ๊กก็จะมีโอกาสรอดเนื่องจากเปลือกที่ลื่นและแข็งของมันและของเหลวกลิ่นแรงที่มันขับออกมาเมื่อถูกโจมตี และถ้าหากมุกทั้งหมดนั้นไม่ได้ผลก็จะมีทางเลือกให้ดำลงไปใต้บ่อ และรออย่างอดทนจนกว่าอันตรายจะผ่านพ้นไปครับ ด้วงที่น่าทึ่งชนิดนี้ว่ายน้ำโดยลำตัวครึ่งหนึ่งพ้นน้ำและอีกครึ่งหนึ่งจมน้ำตาของมันนั้นแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็อยู่ใต้น้ำมองหาอาหาร และอีกส่วนหนึ่งอยู่ด้านบนมองหานักล่า หรือว่าตรงข้ามกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าอาหารอยู่ที่ไหนมองได้ทั้งนั้น ส่วนใหญ่พวกมันกินแมลงเล็กๆที่ตกปุ๊ลงมาในบ่อหรือว่ายไปมาโดยอ้าปากเอาไว้รอให้แมลงที่เล็กกว่ามาเข้าปากแบบง่ายๆ สมาชิกอีกชนิดหนึ่งของสมาคมสเก็ตน้ำฤดูร้อนก็คือคุณจิงโจ้น้ำ เรือคาตามารานแห่งโลกแมลงครับเช่นเดียวกับคุณเวอร์ลี่กิ๊กมันชอบอยู่ร่วมกันแล้วก็ดูขาพวกนั้นสิครับน้องๆขาที่ชาวทะเลอยากได้นักหนาเลย ด้วยการที่เป็นแมลงมันจะมี3คู่ครับเห็นไหมและทุกคู่นี่มีงานที่ต้องทำทั้งนั้น ขาคู่กลางที่ยาวขับเคลื่อนมันไปในน้ำ ขณะที่ขาคู่หลังใช้เป็นหางเสือหรือเบรกเมื่อมันต้องการจะหยุดแบบกระทันหัน หากว่ามันหิวมันก็มีขาหน้าที่ใช้เพื่อจับเหยื่อได้ครับ แต่แมลงที่ดูเปราะบางชนิดนี้เนี่ยมันเดินบนน้ำได้ยังไงกันเนี่ย ด้านล่างของลำตัวมันปกคลุมไปด้วยขนกันน้ำและขาของมันก็มีไขเคลือบอยู่สองอย่างที่ป้องกันไม่ให้มันจมลงสู่ก้นบึงไงครับ พวกมันไม่มีวันจมอย่างแท้จริง จิงโจ้น้ำไม่ใช้มันนักแต่พวกมันก็มีปีก บางทีเมื่อสัตว์ชนิดนี้วิวัฒนาการขึ้นมาราว55ล้านปีก่อนมันสามารถไปได้ทางอากาศ หรือในน้ำทุกวันนี้มันยังคงมีแรงกระตุ้นที่จะบินนะครับแต่ก็ยังต้องฝึกฝนอีกมากอะ เท้าของจิงโจ้น้ำจะสั่นตลอดเวลาทำให้เกิดรอยบุ๋มที่ผิวน้ำ นี่คือวิธีการสื่อสารของพวกมันครับ สองตัวนี้ดูเหมือนจะคุยกันเรื่องความรัก เว้นแต่ว่ามันจะอยากจะให้ไปส่งที่ร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดไง แมลงปอแก่ที่เหนื่อยตกลงมาจากต้นไม้แล้วก็ถูกลากไปตามน้ำ จิงโจ้น้ำไม่ใช่นักล่าที่เก่งกาจและชอบจะกินซากสัตว์มากกว่าแมลงปอเป็นอาหารที่ดึงดูดที่สุด และแม้ว่าจะมีปริมาณเกินพอให้แบ่งกัน เจ้าจิงโจ้น้ำจอมตะกละตัวนี้ก็อยากกินอยู่เพียงตัวเดียว แต่อีกตัวหนึ่งดันด้นจะเข้ามา และจิงโจ้น้ำที่ไม่ยอมแพ้ ก็ไต่ขึ้นบนอาหาร และเข้าร่วมวง ยังไงมือนี้ก็ยังมีพื้นที่ให้แขกที่ไม่ได้รับเชิญอยู่บ้างละนะ